สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายพามาชม อันนี้เขาเรียกแอปเปิลสตาร์มาปลูกที่เมืองไทยนะคะ นี่สวนญาติกันอยู่ที่ระยอง นี่ค่ะ เขายังไม่แก่จัด ไม่งั้น ยายก็ ง่ำคาต้นเลย สุกคาต้นนะคะ นี่ค่ะ ดกมาก นี่ปลูกนอกรั้วนะคะ นี่ต้นเขาอยู่นอกรั้วนะ เราไม่ได้ปลูกด้านใน เราปลูกไว้ที่ นี่ค่ะ นี่ ปลูกนอกรั้ว แต่บ้านเราอยู่ข้างใน บ้านญาติกันนะคะ นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปทำขนุน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ แต่เขาไม่เป็นสีอื่นนะคะ เขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ตลอดนะคะ มีสีเขียวอย่างนี้ดกดก ดกมาก ข้างนอกก็ดก ข้างในก็ดก แต่ถ้าสุกแล้วเขาจะหอมหวานอร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราปลูกด้านนอก นอกรั้ว นี่ค่ะ ปลูกใส่ นี่ ข้างนอกเนี่ย ดก เนี่ยต้นของเขาแค่นี้เองต้น นี่ค่ะ เราปลูกนอกบ้าน นี่ถนน นี่ค่ะ แอปเปิลสตาร์ โอ้อยาก กินคาต้น ถ้าสุกได้กินคาต้นได้เลย เนี่ยต้นเขาเตี้ยเตี้ย แล้วดกมากค่ะ เนี่ย อุ้ย นู่น ดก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  มีสองต้นนะคะ คุณลุงเอามาปลูกแค่สองต้น ญาติกัน เดี๋ยวพา นี่ดูลูกนี้ใหญ่มาก เนี่ย ปลูกอยู่ข้าง ห้อยลงมาข้างต้นดอกไม้ นี่ค่ะ แอปเปิลสตาร์ ถ้าสุกแล้วกัดกินได้เลย เขายังไม่สุก เขายังไม่สุก นี่คือต้นของเขาแค่นี้ค่ะ ปลูกไว้นอกรั้วก็ได้กิน พาชม เดี๋ยวจะไปเก็บ เสียดายเรา อุ้ย นู่นนะ สูงสูง ดกมาก เสียดายว่าเรามาช่วงนี้เนาะ ถ้าเรามาช่วงดกดก กัดกินสักลูกได้ไหมนี่พ่อ พ่อลุง ขอบคุณนะคะที่รับชม พามาชม แอปเปิลแต่ยังไม่สุก ถ้าสุกแล้วเก็บไปฝากนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ